เราก็จะมาทำสีผมกัน อันนี้เป็นสีที่เราซื้อมา เราคิดว่าเราอ่ะจะกัดสองรอบ คิดว่าน่าจะทำได้แค่ครั้งเดียว กลัวไม่ทั่ว แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คือหนังหัวแดงมากตอนนี้ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำสีผมกัน ก็นี่ก็คือกล่องที่เราได้สั่งของมาแล้ว ยังไม่ได้แกะ ก็จะมาแกะไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นสีที่เราซื้อมา ชื่อสีว่า Rose Gold คือเราอยากได้ผมสีแบบสีอ่อนๆใช่ปะ แต่ก็คงคิดว่าไปไม่ถึงหรอก ก็ต้องไปลองดูกัน ส่วนอันนี้เป็น Tone Up คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวกัดสีผมนะที่แบบทำให้ผมสว่าง เราคิดว่าเราอ่ะจะกัดสองรอบ เพราะว่าน้ำยามันน่าจะเหลือใช่ปะ เพราะผมเราก็แบบสั้น ก็เลยเราก็จะไปกัดกัน เราก็มาเริ่มกันที่ Tone Up ก่อน ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นหน้าตาของมันหมดแล้ว ก็เป็นเหมือนกับสีปกติเลย มันก็จะมีน้ำยา มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม แล้วเราก็มามาผสมกันนะครับ เขาก็จะมีคู่มือให้ คือเราถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงก็สามารถดูคู่มือได้ แต่อันนี้ก็จะแบบเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย ซึ่งเราก็จะเดา เราก็จะใส่ตัว ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามลงไปในนี่ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราหมุนวนๆไปยี่สิบครั้ง ห้ามเขย่านะทุกคน เพราะว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกมา แล้วก็ใส่นี่เข้าไป นี่แล้วก็ได้แหละ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาทำกัน เฮ้ยลุ้นอะทุกคนลุ้น เพราะว่ามันเป็นตัวกัดสีผมไง คือถ้าผิดก็คือผิดเลย เราจะไปทำกันนะคะคือลุ้นเหมือนกันนะว่ามันแบบมันจะเปลี่ยนได้จริงป่ะแบบ คือมันเป็นโฟมที่จะกัดสีผมได้จริงๆใช่ไหม เพราะปกติอะเราก็ใช้ผงกัดใช่ไหม ที่มันเป็นแบบตามร้านขายทั่วไปอะเราก็จะกัดเอง กลิ่นแรงมากทุกคน มันต้องมีความด่างแน่ๆ คิดว่า ตอนนี้เราก็ลงปลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว คิดว่าน่าจะทำได้แค่ครั้งเดียว กลัวไม่ทั่ว เดี๋ยวเราก็รออีก ยี่สิบ นาทีเราก็จะไปลงที่โคนกัน ได้เวลาแล้ว ต้องไปล้างแล้วทุกคน ไปล้างก่อนนะ มาเริ่มรอบที่สองกัน จะพอไหมก็ไม่รู้ อืม แสบหัวมากตอนเนี้ย แสบมาก ทุกคนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คือหนังหัวแดงมากตอนเนี้ย คือแบบ เดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องหลังให้ดูว่าเออมันแดงจริงๆ แดงมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะโอเคไหม ตอนเนี้ยคือแสบหัวแล้วก็หนังหัวแดงมาก อืม และอันนี้ก็เป็นผมที่หลังจากที่เราใช้ Tone Up ของ MISE EN SCENE สองรอบ อันนี้คือแบบออกแดดให้ดูว่า คือมันไม่ได้ปรับให้สีอ่อนลง แต่คือเหมือนแบบช่วยให้มันเป็นน้ำตาลให้ติดสีง่ายขึ้นมั้ง เราคิดว่าอย่างนั้น เหมือนช่วยปรับสีผมเฉยๆ แล้วเราก็จะมาลงสีนี้กัน เนี่ยในร่มมันก็จะเป็นแบบน้ำตาลที่น้ำตาลเข้มเฉยๆ ไม่ได้ทำให้สว่างขึ้นเลย สำหรับเรา ต่อมานี้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปลงสีกันเลย เพราะว่าความจริงก็ใช้เวลานานมากในการทำ รู้สึกว่าทำสองรอบก็ไม่ได้ช่วยให้สีผมสว่างขึ้นเลย เหมือนเดิม นี้เราก็ทำเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้แล้วก็ถ้าล้างเสร็จก็จะมาให้ดูว่าสุดท้ายแล้วสีนี้จะเป็นยังไง มันก็จะได้ประมาณนี้เลย finish look ที่เราทำไปทั้งหมด ก็คือสีมันค่อนข้างมีความด่างนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่ารับได้ ตรงเนี้ยก็คือตรงตรงปกเลยที่เป็นรูปจีซูใช่ปะ แล้วก็ทั้งหมดเวลาออกแดดก็จะเป็นแบบแดงๆ เออ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำสีผมครั้งนี้ <laughs> ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดเขินอะเวลาพูดอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้จะทำคลิปมาให้ดูกันใหม่นะคะ